เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กับ BellyBell Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Euro Truck Simulator 2 เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับหายหน้าหายตากันไปเกือบ3อาทิตย์เลยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยจริงๆนะเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลาได้เล่นเกมหรืออัดคลิปเลยนะครับท่านผู้ชมก็ ขอขอบคุณนะครับผู้ติดตามนะครับที่คอยรอชมคลิปใหม่ๆอยู่นะครับผมหรือทักเพจเข้ามานะครับต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับโอเควันนี้เราก็จะมาเล่นเกมกันนะครับผม โอเคนะวันนี้อยู่กับ ISUZU นะครับผมเวอร์ชัน 1.39 นะครับตัวเกมนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราจะไปส่งทรายกันนะครับท่านผู้ชม ไปกันเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับรถพี่หมูนะครับผมเป็นเวอร์ชัน 1.39 อยู่นะ ก็ยังไม่ได้อัปเดตเป็น 1.40 เลยนะครับเวอร์ชันเกมผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลาอัปเดตด้วยแหละครับ มันน่าจะอัปเดตให้อัตโนมัตินะครับแต่ผมก็ยังเล่น 1.39 อยู่นะ เพราะว่ารถส่วนใหญ่นะครับก็ยังไม่ อัปเดตเลยนะครับเป็น 1.39 เลยเอ้ย 1.40 เลยนะครับ พูดผิดพูดถูกต้องขออภัยจริงๆนะท่านผู้ชมผมไม่ค่อยได้มีเวลาได้ อัดคลิปก็ ไม่ได้พูดนานนะครับ <laughs> ต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราไปส่งทรายกันนะครับท่านผู้ชม ไป ช่วงนี้ก็งานเยอะนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมเลยนะครับ ไฟเลี้ยวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวปกตินะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ไฟเลี้ยวซิ่ง ระยะทางก็ประมาณ122เฮ้ย121นะครับกิโลเมตร น่าจะใช่นะครับใช้เวลา1ชั่วโมง กับ55นาทีนะครับ เพราะว่าฝรั่งน่าจะเรียกเป็นชั่วโมงหรือเปล่าขับรถนะครับ อันนี้เราเล่นแมปปกตินะครับท่านผู้ชม ก็ทรายเต็มคันรถนะครับวันนี้ไม่ได้ ใส่ผ้าใบมาด้วยนะครับผม น่าจะทราย ปลิวลงถนนนะครับ <laughs> โอเค เสียงเบาเกินไปหรือเปล่านะ ไม่น่าจะเบานะครับท่านผู้ชม อย่าเอาแมปตัวนี้ออกดีกว่านะครับดูใน GPS เอานะครับ GPS ในรถนะ โอเค ขอ3ชาตินะครับ นี่ โอเคนะครับสามชาจัดไปแล้วหนึ่ง <laughs> นี่ครับรถก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะครับ สำหรับใครที่ชอบ simulator นะครับก็จัดไปเลยนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีอีกคันหนึ่งนะเห็นน้องมีน้องคนหนึ่งนะครับบอกว่าอยากให้ แนะนำรถให้หน่อยว่างั้นครับผมก็ไม่ได้ค่อยมีเวลาได้ ทำเลยนะครับผมคลิปเนี่ย ก็ไม่ได้เอามาอัดคลิปลงเลยนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับน้อง <laughs> เดี๋ยวมีเวลาว่างเดี๋ยวทำให้นะครับคลิป ช่วงนี้ มันก็ยุ่งหลายทางนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ เราต้องดู GPS ด้วยนะครับอย่าหลงทางนะครับท่านผู้ชม มาทางนี้นะ โอเค ต้องขึ้นไปบน ทางหลักนะครับท่านผู้ชม ก็ใช้คีย์บอร์ดเล่นอยู่เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ยังไม่ได้ซื้อจอยนะครับ มีตังก็เอาไปใช้อย่างอื่นหมดเลยนะครับท่านผู้ชมก็ยังไม่ได้ซื้อสักทีเลยนะครับท่านผู้ชม รายจ่ายเยอะนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ขึ้นทางหลักแล้วนะครับ นี่ ดูยังไงก็สวยเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เล่นนานนะ ภาพก็โอเคอยู่นะ อันนี้ไม่ได้ใช้ mod ภาพนะครับ อันนี้ภาพปกติของมันเลยนะ ผมว่าจะลง mod ภาพอยู่ก็ลืมอีกแหละ นะครับท่านผู้ชม โอเค มาทางนี้นะครับ เสียงน่าจะเบาหรือเปล่า ไม่น่าจะเบานะครับ เวอร์ชั่น 1.40 นี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ยังไม่เห็น อัปเดตเลยนะครับ ผมยังไม่อัปเดตเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็เล่น 1.39 อยู่ เฮ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ย โดนอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่รู้มันจะผิดทางทำไมเนี่ย <laughs> ผมลิ้นจะปวด หัวเลยเนี่ย มาเจออย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวนะ ได้เล่นนานนะครับผมจะไปยังไงเนี่ยท่านผู้ชม ขึ้นไปอย่างนี้เลยไหม ยกล้อยกล้อครับโอ้โห ทางมันยิ่งแคบนะครับมาปิดอย่างนี้เรียบร้อยเลยเราเนี่ย มันยิ่งแคบนะท่านผู้ชม ไปได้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 นะครับ ขึ้นฝั่งนี้ได้ป่ะน่ะผมขับย้อนสอนเลยนะ เนี่ยผมเบื่อเบื่อครับมาเจออย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมปิดทางเงี้ยมันจะให้เราไปทางไหนไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ย้อนสอนขึ้นเลยนะครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็เบื่อเหมือนกันนะ <laughs> มาเจอแบบย้อนสอนแบบผมเนี่ยครับ ขึ้นมาทางนี้เลยนะ ไป ย้อนก็ย้อนนะครับ โน่นต้องอ้อมไกลเลยนะครับท่านผู้ชม จากระยะทางใกล้ๆกลับกลายเป็นไกลเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรนะครับเสียเวลานิดหน่อยนะครับ <laughs> ตรงนี้ก็ปิดด้วยนะเนี่ย เราอะไรข้างหน้าน่ะ มันชนท้ายกัน <laughs> AI ชนท้ายกันนะครับท่านผู้ชม นะ เริ่มตกถนนนะครับ ไม่ค่อยได้เล่นนานนี้เหมือนขับไม่เก่งยังไงไม่รู้นะครับท่านผู้ชมเหมือนเริ่มเล่นเกมใหม่เลยนะครับ <laughs> ฝีมือตกไปเยอะนะครับ หายไปเป็น3อาทิตย์เลยนะครับท่านผู้ชม ก็เหมือนเราเล่นเกมยิงกันเงี้ยครับถ้าเราไม่ฝึกบ่อยๆมันก็ไม่เก่งนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมห่างหายเกมนี้ไป3อาทิตย์นี้รู้สึกว่ามันขับยังไงไม่รู้แต่ก่อนนะ ก็ว่าเล่นได้อยู่นะแต่ช่วงนี้มัน ไม่ได้เล่นนานแล้วมันรู้สึกยังไงไม่รู้นะครับ เหมือนทักษะเราลดลงนะครับ ยังได้อยู่นะครับ มันต้องเดินทางไประยะไกลเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าทางปิดนะครับ เลี้ยวข้างหน้านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตรงนี้นะ โค้งเลยโค้งเลย โอเค น่าจะอีกไม่ไกลนะครับ เพราะว่ามัน120กว่าโลนะครับ แล้วก็ใน เว็บ mod นะครับผมเห็น map มาใหม่เยอะอยู่นะ เดี๋ยววันหลังผมจะเข้าไปลอง test แล้วก็ มา อัปเดตให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ลอง ดูวิธีดาวน์โหลดแล้วก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันนะครับท่านผู้ชม หรือใครที่เก่งๆแล้วก็สามารถไปดาวน์โหลดในเว็บ mod ได้นะครับ มีเยอะแยะนะครับ โอเคนะครับ เลี้ยวขวาด้านหน้านะ ติดไฟแดงนะครับ โอเค ไม่ใช่ทรายเต็มถนนนะนะ <laughs> เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ฝนก็ตกนะครับท่านผู้ชม อยู่บ้านผมนี่ฝนตกนะ พายุเข้าอีกแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือคอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปนะครับ ว่าอยาก จะให้ผม เล่นแนวทางไหนนะครับ หรือสอนอะไรนะครับท่านผู้ชม บางครั้งผมก็อาจจะไม่ได้อ่านนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า บางครั้งผมนานๆเข้ามาดูทีนะครับ ไม่ค่อยได้ อ่านเลยนะครับท่านผู้ชม ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เวลาขึ้นแล้วนะครับ มีเพลงขึ้นแล้วนะครับ เพลงบ่งบอกว่าเรามาส่งของช้านะครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะรบกวนนิดหน่อยนะไม่เป็นไร เพราะว่าทางมันได้อ้อมด้วยแหละครับ มันก็เลยช้านะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เต็มที่แล้วนะครับ วิ่งได้ 90 <laughs> ใช้คีย์บอร์ดต้องคอยแตะอยู่ตลอดนะครับ ใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะครับท่านผู้ชมน่าจะเมืองด้านหน้านะ โอเคเข้าเมืองแล้วนะครับ เข้าเมืองแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเค เราก็จะ ตรงไปนะ ไฟแดง นี่ครับ เดี๋ยว เกือบละ ไป ใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะครับ ด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็จะส่งทรายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็เลี้ยวขวานะ เลี้ยวเลยนะครับไฟเขียวพอดี ตรงนี้นะครับ โอเค ส่งตรงไหนบริษัทไหนนะครับน่าจะบริษัทด้านหน้านะตรงนี้ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้นะ บริษัทนี้นะครับ โอเคเลี้ยวเข้าเลยนะ เดี๋ยวนะรอรถไปก่อน ไป เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เลย โอเคนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ Enter เลยนะครับ ไม่โดนหักสักแต้มนะครับท่านผู้ชมโอเค โอเคนะครับท่านผู้ชมโอเค วันนี้ผมก็เอาทรายมาส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง BellyBell ทำคลิปต่อไปนะครับ อาจจะมาบ่อยนะครับช่วงนี้เพราะว่าช่วง หลังๆก็หายไป 3 อาทิตย์นั้นก็งานยุ่งนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาได้เล่นเกมหรืออัดคลิปเลยนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับท่านผู้ชม โอเคละต่อจากนี้น่าจะมาบ่อยนะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง BellyBell นะครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้นะ ไปแล้ว บ๊ายบายท่านผู้ชม